ถ้าเราเหนื่อยล้า
โจโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะฮะ พาชมครับผม Minecraft เวอร์ชัน 1.16.0.59 Beta ครับผมนะฮะ หรือ Minecraft เวอร์ชัน 1.16.0 Build ที่ 6 แล้วผู้ชมฮะ เย่ๆนะครับ ซึ่งเราก็จะไปเช็คกันสักหน่อยผมเป็นตัว Patch Note นะฮะ ว่าเวอร์ชันนี้เขาเขียนอะไรไว้บ้างนะครับ โอเคนะฮะ ก็ไปที่ How to play What new นะฮะ ก็จะเป็นมาดูในส่วนของตัวpatch note หน่อยมีอะไรบ้างครับผมนี่จะเป็นตัว patch note ระดับย่ออัปเดต changelog อันดับย่อนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเขาเขียนว่า 1.16.0.19 Beta ครับผมและดูเขาครับข้างล่างกันสักหน่อยนะฮะ โดยข้อความข้างล่างเขาเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ 1.16.0.59 Beta ใน Beta Build นี้ทำการแก้บั๊กที่คุณอาจจะได้พบเจอกันมา แล้วก็สำหรับใน beta เนี่ยก็คือในส่วนของตัว working in progress ครับผมนะฮะของ Nether Update ครับผมคือในระบบพัฒนานั่นแหละครับผม ซึ่งฟีเจอร์บางอย่างที่คุณได้เจอในJava Edition Snapshot ของ Java Edition เนี่ยอาจจะไม่โผล่ในนี้ แล้วก็สำหรับใครต้องอ่านฉบับเต็มๆก็ไปอ่านได้ที่ aka.ms/minecraftbeta แล้วก็หากคุณเจอบั๊กก็สามารถไปรายงานได้ที่ bugs.mojang.com นะฮะ และถ้าอยากพูดคุยกับนักพัฒนาครับผมนะฮะ ก็สามารถไปคุยได้ที่ช่อง #beta and bugs ครับผมนะฮะ ในช่อง discord.gg/minecraft นะฮะแล้วก็มีเป็นบางส่วนที่เขาให้ดูครับผมนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นพวกการเปลี่ยนแปลงกับแก้บั๊กนะฮะโอเคเนาะแล้วเขียนว่าแก้บั๊กเกม crash ขณะที่เราพยายามวางslab ต่างชนิดกันนะผมนะฮะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเสียงประกอบฉากครับผมใน Nether ที่เล่นบ่อยเกินไป แล้วก็แก้ปัญแล้วก็มีการเพิ่มสูตร crafting ของไม้ครับผมนะฮะแล้วของ Nether Wood ก็คือเป็นพวกไม้ต่างๆ แล้วก็ทำให้เจ้าพวกไม้ Nether เนี่ยไม้ Nether หรือพวกไม้เลี่ยมอะไรสักอย่างเนี่ยจะไม่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิง furnace ได้จะลองให้ดูด้วยเป็นยังไงครับผมแล้วก็อันนี้ก็หมดแล้วนะที่เขาให้ดูครับผม ทีนี้มาอ่านทิ้งท้ายกันสักหน่อยนะฮะเขาเขียนว่าโปรดจำเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้ พวกเราขอให้คุณครับผมคอยสำรองโลกก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย แล้วก็สำหรับผู้เล่น beta เนี่ยจะสามารถที่จะเล่นด้วยกันได้โดยใน beta เดียวกัน build เดียวกันเท่านั้นจะไม่สามารถที่จะใช้งาน Realms ได้ในขณะที่อยู่ใน beta แล้วก็อย่าลืมว่าหากมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปแนะนำได้ที่ feedback.minecraft.net ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่หน้า Google Play Store ส่วน Xbox One กับ Windows 10 เนี่ยสามารถเข้าร่วม beta ได้ที่ Xbox Insider Hub นะฮะอ่ะโอเคนี่ก็เป็นส่วนของตัว Patch Note ที่เขามีครับผมนะครับนี่นะฮะจริงๆเวอร์ชันนี้จริงๆก็เป็นเน้นมหกรรมการแก้ bug เลยแหละเอาผมเนื่องจากว่า ไอ้ build ที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำการเพิ่มของไว้เยอะมากๆนะฮะและบางอันมันก่อปัญหาไว้หนักมากด้วยครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เขาแก้ครับผมนะฮะโอเคเนาะ แต่ทีนี้ผมจะมาเช็คในส่วนของตัว Marketplace สักหน่อยว่ามีของใหม่หรือเปล่าผมนี่คำว่า new อย่างนี้ต้องมีแน่ๆครับผมนี่นะฮะมีของใหม่เนาะนะฮะก็มีพวกแบบอะไรต่างๆหลายอย่างเลยผู้ชมนะฮะ นี่ครับผมนี่ก็มาเช็คดูได้มีของพวกแบบอะไรเงี้ยมี 30 อย่างเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาโหลดหน่อยครับผมนะฮะเน็ตผมไม่ค่อยดีหรือไงหรืออะไรสักอย่างนะฮะแต่บอกมี 30 เนาะ ตอนแรกก็เข้าดูได้อยู่เลยนะแล้วก็ต่อมาพวก skin pack เนี้ยครับผมนะฮะรู้สึกว่าก็จะมีใหม่อยู่กันก็60เลยครับผมนะฮะสัปดาห์นี้ครับผม อะไรจะเยอะปานนั้นโอเคครับผมนี่ skin pack ดูได้60 อย่างครับผมนะฮะที่เพิ่มมาในสัปดาห์นี้โคตรเยอะนะฮะ ทีนี้ผมจะไปเช็คในส่วนของตัว Education สักหน่อยครับผมนะฮะมีของฟรีอะไรเพิ่มไหมนะฮะโอเคเนาะ รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรเพิ่มในส่วนของตัว Education นะพวกแบบฟรีอะไรอย่างนี้นะฮะทีนี้ไปเช็คส่วนตัว Profile สักหน่อยนะฮะมีอะไรใหม่ไหมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ รู้สึกว่าจะมีพวก feature ใหม่ด้วยครับผมพวกของใหม่นะครับผมนะครับนี่นะฮะก็มีเป็นเสื้อครับผมนะฮะเสื้อสีเหลืองครับผม เสื้อกันฝนสีเหลืองนะฮะแล้วก็มี หมวกล่มนะฮะเข้าฤดูฝนกันแล้วเหรอแล้วก็มีเป็น หมวกกีฬาครับผมนะฮะแล้วก็มี รองเท้าอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนะฮะไม่แน่ใจคืออะไรครับผมนะฮะมาสรุปข่าวด้วยแล้วก็มี ถุงมือกอล์ฟนะฮะ มี เสื้อ คิตตี้นะฮะแล้วก็มี ไอเนี่ยเหมือนเป็นสารอะไรสักอย่างครับผมมันสารปีนเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มีเป็นรองเท้าสีชมพูนะฮะเท้าแตะสีชมพูแล้วก็มี เสื้อแบบใหม่ครับผมนะฮะโอเคเนาะนี่ครับผมซื้อเสียตังค์หมดแล้วผมนะโอเคทีนี้ ผมจะไปเช็คเรื่องของตัวท่าทางสักหน่อยมีอะไรใหม่นะฮะโอเคไปที่สล็อตนะนี้ผมก็ใส่เอาไว้อันนึงแล้วก็บริสล็อตนึงมีอะไรใหม่ไหมคำตอบก็คือยังครับผมมีแค่ไอ้ท่านี้ท่าเดียวครับผมนะฮะ ก็ยังไม่มีท่าทางใหม่เพิ่มเข้ามาครับผมนะฮะก็ต้องรอกันต่อไปเนาะเพราะคุมก็ยังไม่มีอะไรใหม่เหมือนกันนะโอเค ทีนี้นะฮะผมก็จะไปสู่ของตัว Play นะผมนะฮะมีอะไรไหมครับผมนี่ก็มี World ปกติ Friend ตอนนี้ไม่มีใคร on นะฮะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตอนเนี้ย ไอเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยยังไม่มีครับผมนะฮะไอเซิร์ฟเวอร์พวกเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟของ 1.14 ครับผมถึงเอามาเล่นในเวอร์ชันนี้ไม่ได้นะฮะแล้วก็นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าตา bug ๆนี่แหละโอเค ทีนี้นะฮะผมก็จะพาไปเช็คในส่วนของตัว book feature ที่เขาแก้ไว้ผมมีอะไรบ้างนะผมจะพาให้ดูบางส่วนเพราะมันเยอะนะฮะ โอเคนี่เราเข้ามาแล้วผมนะครับทีนี้ผมก็อยู่กับคุณผู้ช่วยผมนะฮะน้องเทเลซ่าผมไม่สิต้องเรียกว่าป้าเทเลซ่าเนาะอายุเขาตั้ง40โอ้ โอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะพามาดูซิว่าเขามีแก้อะไรกันบ้างครับผมเดี๋ยวคงไม่ทั้งหมดเพราะมันเยอะนะฮะแต่ก็น่าจะมากกว่า patch note แน่ๆครับผมนะโอเคทีนี้อุ๊ปส์ โอ้ยมือลั่นนะฮะโอเคช่างเขาผมนะฮะเราจะไม่ลืมเธอเราจะสร้างสุสานเขาผมด้วยการเอา slab มาวางครับผมนะฮะก็จะมาดู bug แรกแหละก็คือเขาว่าแก้ปัญหาเรื่อง เอา slab ที่มันต่างกันมาซ้อนกันทำให้เกม crash นะผมจะลองดูครับผมปึ๊บปึ๊บนะฮะโอเคคุณเทเลซ่าครับผมจะไม่ลืมคุณเลยครับผมนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเคนี่ผมก็จะลองเอา slab มาวางดูครับผม ปึ๊บ เกมไม่ crash นะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะเกมไม่ crash แล้วผมนะครับนี่ก็แก้ bug แล้วเนาะนะฮะก็ไงก็ขอให้คุณ เทเลซ่าหลับสบายครับผมนะฮะโอเคนะเดี๋ยวขอเก็บของที่ไม่ใช้หน่อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็อย่างต่อมาครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือของตัว การเผาเจ้าตัวAncient Debris ครับผมนะฮะ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณเอาไปเผาเนี่ยครับผมนะฮะคุณจะได้ EXP มาด้วยนะฮะซึ่งมันก็จะมีโอกาส drop อยู่ครับผมนะฮะอยากรู้มันจะออกมาจาก furnace เราไหมครับผม โอเคครับผม EXP จะออกมาตอนที่เราหยิบของมาเนาะนะฮะ เนี่ยผมจะมีเสียงอยู่แต่ว่าคนดูไม่น่าได้ยินนะฮะเราต้องสังเกตหนึ่งแต่ผมได้ยินอยู่ EXP ออกมาจาก ตัว Blast Furnace ของเราผมนะฮะพูดง่ายคือตอนนี้ก็สามารถเผาแล้วได้เลเวลด้วยครับผมนะฮะสำหรับตัวของ Netherite ครับผมนะฮะหรือ Ancient Debris เนาะ โอเคต่อมาครับผมตอนนี้นะฮะ โล่เนี่ยสามารถที่จะสวมใส่ให้เราในมือซ้ายเราได้ แล้วผมโดยผ่าน dispenser เลยเดี๋ยวให้ดูว่าผมนะฮะ ปุ๊บ อันนี้ผมเอาเนี่ย dropper เหรอเมื่อกี้ยังได้เลยคุณผู้ชมฮะเอาใหม่อีกรอบ เฮ้ย ทำไมตอนแรกมันได้อ่ะ เดี๋ยวหรือว่ามือผมมันว่างอยู่ต้องลองถือของดูว่าผมนะฮะตอนแรกคือมันได้ผมลองแล้วนะฮะ และไงครั้งนี้มันไม่ได้เฉยอะเฮ้ยโอเคเอาใหม่ต้องลองครับผมกว่าจะได้คุณผู้ชม อยู่ใกล้ไปเป็นไปได้อยู่ โอเคเหมือนเขาบอกว่าเขาแก้เขาให้มันใส่ได้แต่ทำไมผมใส่ไม่ได้คือตอนแรกผมลองอ่ะมันใส่ได้นะฮะ แต่ไปรู้เป็นอะไรอยู่ดีไม่ได้เฉย มันอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นอะไรของเขานะฮะตอนแรกมันได้จริงๆนะผมเอาไปเช็คใน patch note ก็มีเขียนอยู่เอาผมนะฮะก็งงเหมือนกันทำไมไม่ได้เฉยนะฮะมันแรกยังได้อยู่โอเคต่อมาครับผม ทีนี้เจ้าตัว บาซอลเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้กับเจ้าตัว Stone Cutter แล้วผมนะครับนี่นะก็จะได้เป็นตัว เป็นเวอร์ชันแนวของเวอร์ชันpolish ออกมานั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะ นี่ครับผมนี่ก็แก้ bug ในส่วนของตัว ไอเนี่ยมัน craft ออกมาเกินจำนวนด้วยครับผมนะฮะโอเคเนาะ แต่แปลกใจอยู่ดีทำไมไอตัวโล่มันใส่ไม่ได้ตอนแรกที่ลองมันได้นะเฮ้ยก็งงเหมือนกันโอเค แล้วก็ต่อมานี้เขาเพิ่มมาใหม่ครับผมก็คือส่วนของตัว chain เนี่ยเราสามารถที่จะ craft ได้ครับผมนะฮะซึ่งสูตรของเขาก็คือ ใช้ตัว iron nugget ครับผมนะฮะ2ก้อนแล้วผมวางบนล่างนะครับแล้วก็เอาตัว iron ingot ไว้ตรงกลางครับผมนะครับก็จะได้เป็นตัว Chain ออกมานั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็นพวก ไม้ครับผม Nether ก็จะเป็นตัวเนี่ย stem ครับผม crimson stem กับตัว warp stem นะฮะซึ่งตอนเนี้ยเราไม่สามารถใช้มันเป็นเชื้อเพลิงได้ผู้ชมฮะเดี๋ยวดูผมดีนะฮะผมพยายามเอาไอเนี่ย ใส่เข้าไปในช่องนี้คือผมใส่ไม่ได้นะมันใส่ปุ๊บใส่ไม่ได้นะฮะเอา warp เป็นบางครับผมก็ใส่ไม่ได้ครับผมนะครับโอเคเนาะทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาทำการเพิ่มสูตร craft แบบไม้ด้วยครับผมผมจะลอง craft stick ด้วยเจ้าตัว ไอตัว warp เป็ดดูครับผมนะไอพวก stem ดูครับผมนะฮะเดี๋ยวลองดูครับผม โอเคครับไอ้นี่ได้เนาะแล้วก็จะมาลอง craft เป็น stick ดูโอเคครับได้นะฮะคือเหมือนเขาเพิ่มสูตร craft ของมันด้วยผมครับ book ของไม้ได้ครับผมนะฮะผมจะลอง wood tool ดีกว่าครับผมครับ wood tool ได้เปล่าน่าสนใจครับผมปุ๊บ ครับเป็นอุปกรณ์ไม้คุณผู้ชมฮะ ครับได้คุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าอย่างเฟียวนะฮะผมจะลองเอาเจ้าตัว crimson ดูบ้างคุณผู้ชมฮะโอเคเอา stick ลองครับใหม่เจ้านี้ดูดีกว่าผมปุ๊บครับได้นะฮะแล้วก็ผมจะลองครับ pickaxe ด้วยตัว crimson ดูผมปุ๊บโอเคครับได้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะนี่ครับผมก็เพิ่ม สุขาบุกครับของขึ้นมาครับผมของตัวพวก stem เนาะของ Nether ครับผมนะฮะโอเคเก็บไปนะผมปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะอ่ะโอเคต่อเป็น แก้ bug ต่อไปของเขาผมซึ่ง bug ตัวนี้นี่มีแต่คนกรีดทั้งนั้นเลยมีแต่คนเม้นในช่องผมเลยครับผมนะฮะคือไอ้ bug gold ore ครับผมนะฮะคือ gold ore คราวก่อนเนี่ยมันเผาไม่ได้ใน furnace หรือ blast furnace มันเผาไม่ได้เลยครับผมนะฮะซึ่งก็มีคนบอกผมเยอะเลยครับผมนะโอเค ซึ่งทีนี้เขาบอกเขาการแก้ bug ไว้แล้วก็จะมาลองเผาดูเผาได้ไหมนะฮะโอเคครับผมเผาได้นะฮะมีการเผากระบวนการเผาก็เผาได้แหละทีนี้ blast furnace บ้าง โอเคได้ครับผมนะครับนี่ทุกอย่างเป็นปกติแล้วการเผาได้ปกติครับผมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ต่อมาครับผมจะให้ดูว่าผมก็คือ การ enchant fortune ครับผมนะฮะคือก่อนเนี่ยผมได้ทำการลองเอา pickaxe เนี่ยขุดเจ้าตัวไอตัว ไอโกเนี่ยนะผมซึ่งผมตอนแรกผมคิดว่าไอเอาตัวเนี้ยไม่ใช้ไม่ได้กับ fortune แต่จริงๆคือเปล่าผมจริงๆแล้วคือตัว fortune ในคราวก่อนน่ะมัน bug คือมันพังมันใช้ไม่ได้ครับผมนะฮะซึ่งคราวนี้เขาบอกของการแก้แล้วผมก็จะมาลองเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน game mode ผมก่อนนะฮะอ่ะ ทับ game mode S นะฮะโอเคครับผมจะลองทุบดูว่าผมว่า fortune เราใช้ได้ไหมคุณผู้ชมโอเคเราทุบกับ diamond ก่อนนะฮะ fortune 3เลยเนี่ยปุ๊บนี่ครับผมได้นะฮะอ่ะ fortune 3ได้ diamond มา2เม็ดนะฮะ คือโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาจะลองกับเจ้าตัวไอแร่ทองตัวนี้ครับผมนะฮะมันจะ work หรือเปล่าผม ปุ๊บ ก็ยังคงเละเทะเหมือนเดิมครับผมนะฮะ ไม่ค่อยต่างอะไรจากไม่ใช้ Fortune เท่าไหร่ในแร่ทองเนี่ยจริงๆนะฮะ แต่ว่า Fortune ตอนนี้กลับมา work แล้วผมก็ใช้ diamond เนี่ยขุดได้ diamond เพิ่มแน่นอนแต่ตัวโกอปกติก็ขุดได้2ได้3อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมาผมนะฮะที่เขาทำการ ปรับปรุงครับผมนะฮะก็คือ2ตัว สีไข่ spawn ครับผมของตัว Hoglin ของตัว Piglin กับ Hoglin เนาะนะฮะผมว่าตัว Hoglin นี่ชัดสุดนะครับเป็นเขาก่อนนี่สีอะไรไม่รู้แหละเป็นสี เหลืองก็สีฟ้าจะไม่ผิดนะฮะ ตอนนี้แก้ไปให้เป็นสีเหมือน BPC ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะมีการปรับปรุงอยู่ครับผมนะครับนี่ Piglin แล้วก็ Zombified Piglin นะฮะซึ่งตัว Zombified Piglin เขาเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เขาสามารถที่จะ ทนไฟได้แล้วคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่า texture เขาจะเป็น texture ตัว Pigman default ด้วยคุณผู้ชมอุ้ย คุณผู้ชม Pigman กลับมาแล้วแค่คิดถึง Zombie Pigman คุณผู้ชม Zombie Pigman กลับมาแล้วนะฮะโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะสวัสดี Zombie Pigman นะผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายผมจะไปลองใน Nether ขอจะเปลี่ยน game mode อีกรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับผมทับ game mode 1นะฮะเรียบร้อยโอเค โอ้ อันนี้เข้ามา Nether ครับผมนะฮะผมเจอ bastion ไหนๆก็เจอแล้วผมจะพามาดูหน่อยละกันนะผมว่าชนี้เขามีการปรับปรุงในส่วนของตัว ไอ้นี่ที่นี่ด้วยครับผมนะฮะ dungeon ของบ้านของตัว Piglin ด้วยครับผมนะฮะ ผมอยากรู้ว่ารู้ที่เขาบอกเขาทำการเปลี่ยนพวกของรางวัลในกล่อง chest เนี่ยเปลี่ยนไปผมจะลองไปดูหน่อยซิว่าไอ้ของในกล่อง chest ที่เขาบอกเปลี่ยนไปเป็นยังไงนะฮะ ไว้ว่าผมเจอกล่องเลยคุณผู้ชมฮะ โอเคกล่องอยู่ไหนนี่โอเคเขาบอกเขาปรับครับผมนะฮะ โอเคคราวนี้ครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัว อุปกรณ์ Netherite เนี่ยจะแลขึ้นครับผมนะฮะแล้วก็มีการปรับปรุงครับผมนะฮะในส่วนของตัว ไอ้แผ่นดินตัวนี้ครับผม Pigstep เนี่ยเขาก่อนตัว pig หน้าคำว่า Pigstep เนี่ยมันเป็นตัวเล็กนะคราวนี้เป็นตัวใหญ่แล้วผมนะฮะและนั่นแหละเขาปรับให้ พวก Netherite เนี่ยพวกของ Netherite หายากขึ้นครับผมนะฮะนี่ครับผมแล้วก็ทีนี้ เขาบอกว่าตอนนี้ไอ้เจ้าพวก Piglin เนี่ยสามารถใส่ชุดของNetherite ได้ครับผมนะฮะผมจะมาลองดูว่าเขาใส่ได้จริงไหมคุณผู้ชม โอเคลองใส่นะเพื่อนรู้ของไอ้นาย โอเคมันเขาหยิบไม่ถึงหยิบไม่ทันคุณผู้ชมฮะ นี่ครับผมเขาใส่ชุดเกราะ Netherite ได้คุณผู้ชม เอาแล้วคุณผู้ชมนะฮะ ไปใน Nether สุ่ม4สุ่ม5ระวังเจอครับผมนะฮะระวังเจอพวกนี้ Netherite มาจริงๆมันก็ไม่ใส่หรอกนะฮะมันใส่ชุดโกแหละแต่ว่าที่มันใส่ได้เพราะเราอยู่ให้มันเขาใส่เอาแหละนะ Netherite ปกติ Pigman ไอ้สมิธไม่ใส่อยู่แล้วผมนะฮะไอ้ตัวพวกเนี้ยนะฮะโอเคเนาะ ก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันครับผมนะฮะใครอยากอ่าน Changelog เต็มผมจะทิ้งลิงก์ Changelog ไว้ใต้คลิปนะสุดคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบกด subscribe สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ่ะกด emote หนึ่งทีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。